นะคะทุกคนพอเราเปิดเน็ตเดียวกัน ให้คนหนึ่งเข้าด่านนะคะ แล้ว ด่านไหนก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือน้องของพี่เอง น้องของเราค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ พี่ชื่อว่า AirPod
อันนี้ก็คือน้องนะคะ
แต่พี่ก็จะแต่พี่ใกล้จะถึง แต่พี่ใกล้จะถึง แต่พี่ถึงจะใกล้อันนั้นแล้วนะคะ ถึงจะขึ้นป.1แล้วค่ะ เราก็เป็นพี่ของพี่ฟ้าก่อนนะคะทุกคน เพราะพี่ฟ้าตอบกับเราว่าอย่างนี้
เราจะขึ้นป .5 แล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคนไม่ใช่เสียง ก็คือปกตินะคะของเรา ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็คือไม่ได้มาเล่นนะคะ มาสอนค่ะ อะไรนะ เฮ้ยมันหลงทุบค่ะ เฮ้ยมันเดินเองนะทุกคนดูสิไม่ได้ทำอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเฮ้ย
นะคะพี่
มันเดินเองอะทุกคนมันเดินเองอะ โอเคหายแล้วค่ะ เฮ้ยน้องไม่ทุบเหรอ
ไม่ได้ถูก
เราจะขึ้น ตอนนี้พี่เราจะขึ้นมอกันหมดแล้วค่ะ
พี่ค่ะ
เราก็จะขึ้นตาม
บอกด้วยนะ ว่าหนู ชอบ
น้องเราอยู่ป .1 ค่ะ
พี่ เอ้าพี่จะไปไหนล่ะ
พี่เราจะขึ้นม.1 ม.2 แล้วนะคะทุกคน เย้ในที่สุด บ้านใครน้ำท่วมมา อุ้ยน้อง
พี่คะหนูลงไปทุบบันไดตรงนี้ค่ะ
แล้วอีกแล้ว บล็อกสีส้มมีไหมเอ่ย ไม่รู้อันไหนอ่ะ อันไหนเขาเรียก อันไหนอ่ะทุกคน อันไหนเอ่ย บล็อกสีส้มเรามีไหม อ๋อเรามีอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ใช่ไหมมันผิดนะเนี่ย มันถูกไหมน้อง
พี่ค่ะหนูก็
เอ้ยทำไปมั่วมั่วเลย
กราบขอ ทุบ
น้องน้อง
หนูไปทุบพี่ค่ะ
โอเคนะคะ เราก็จะ กลับ ไป Let's go let's go.
หนูขอย้อนป่อนะ งานก็